สวัสดีครับผม สวัสดีครับ Bike Nice Shop นะครับผมเข้ามาหนึ่งคันนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเค ก่อนอื่นเนี่ย Bike Nice Shop พามาดูเลขไมล์ก่อนเลยนะฮะเลขไมล์ก่อนเลยนี่ เลขไมล์ Bike Nice Shop เป็นไง 29,000นะฮะ คันนี้วิ่งมา 29,000 กิโลแล้วนะครับผมสภาพ 29,000 Bike Nice Shop คัดมาแบบไหนนะเรามาให้ดูนะ โอเคนะ นี่มาโอเค ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้เบาๆนะครับเป็น Kawasaki Ninja 250 SL นะครับตัวนี้จะเป็น KRT นะครับตัว Kawasaki Racing นะครับ ทีมนะครับ Kawasaki Racing Team นะครับผมโอเคนะฮะคันนี้นี่ออกใหม่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห130,000นะ130,000ต้องมีนะคันนี้นะคันนี้นะครับผมโอ้โหมือสองสภาพแบบนี้ไม่อาจจะเยอะหน่อยแต่สภาพสวยมากนะครับผมรถไม่ล้มไม่ชนนะครับผมสดผ่อนได้หมดเรามาดูเลยนะฮะ นี่ครับนี่ไฟสวยๆนะครับชุดสีสวยๆนะครับผมคันนี้ต้องบอกว่าเดิมๆทั้งคันเลยนะครับเดิมๆทั้งคันเลยนะครับผมนี่เป็นไงยางหน้าก็ยังเหลือนะครับผมนี่จานเบรกยังสวยๆนะชุดสีฝั่งนี้สวยๆนี่มีแค่รอยติ๊กเกอร์ขาดนะตรงนี้ไม่เป็นรอยนะครับเป็น รอยสติ๊กเกอร์มันขาดนะครับอ่ะแค่นั้นฮะ นี่อ่ะดูเครื่องเป็นไง ดูเครื่องแบบสวยๆกันไปเลยเนี่ยสวยๆกันไปเลยนะครับผมนี่ชุดสีนี้ก็สวยๆนะครับผม อ่ะสวยๆเลยนะครับท่อเดิมจากโรงงานนะท่อเดิมจากโรงงานชุดสีข้างหลังก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับแต่น้อยมากนะครับน้อยมากเลยสวยๆนะครับนะสวยๆเลยเบาะนะครับเบาะก็สวยๆนะ ท้ายเดิมนะครับผมไฟเลี้ยวเดิมนะฮะดูยางหลังโอ้โหยางหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับผมได้มายางหลังมันสภาพไม่ดีแล้วนะครับผม <laughs> ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเรามาดูจานเบรกโอ้โหจานเบรกผ้าเบรกเต็มฮะ จานเบรกสวยๆผ้าเบรกเต็มๆนะครับผมอ่ะเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะ คันนี้นี่ออกรถประมาณน่าจะประมาณ 7,000 นะผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่ว่าผ่อนมันโคตรถูกเลยนะ2,000 ต้นๆเองนะครับผม น่าจะประมาณ 2,000 กว่าบาทนะ2,000 กว่าบาทแค่นั้นนะครับออกรถประมาณ 7,000 นะครับจบเลยครับจบทุกอย่างเลยนะฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีทุกอย่างนะฟรีประกันรถหายด้วย1ปีเรามาดูฝั่งนี้ นี่สวิงอาร์มสวยๆนะครับผมโซ่ดูโซ่โอ้โหโซ่สเตอร์โซ่ผมเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะฮะโซ่เดิมๆนี่สนิมมันกินหมดแล้วนะครับแต่สเตอร์นี่ยังสวยอยู่เลยนะครับโอ้โหยังใสๆอยู่เลยดูเครื่องฝั่งนี้ นี่เครื่องฝั่งนี้สวยๆนะ นี่เครื่องฝั่งนี้จัดสวยๆนะครับผมไม่มีรอยเลยนะ ไม่มีรอยผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆนะพรบเล่มพร้อมโอนนะผมพรบเล่มพร้อมโอนดูฝั่งนี้โช้คสวยๆนะครับผมของแต่งคันนี้ต้องบอกว่าแทบไม่มีเลยฮะ ไม่มีเลยดีกว่านะของแต่งไม่มีเลยนะครับ หาไม่เจอของแต่งเป็นยังไงนะฮะไม่มีนะคันนี้ไม่มีนะครับผมดูถังสวยๆอ่ะติดไม่รู้ว่าตัวนี้จะเป็นจากโรงงานมาหรือเปล่าครับติด Kevlar มานะครับสวยดีนะฮะมีอย่างเดียวนี่แหละนะอย่างเดียวนี่แหละนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับกุญแจ1ดอกนะครับผมเดิมทั้งคันเลยนะครับรอยนี้ไม่ใช่รอยอะไรนะครับผมรอยนี้คือรอยพวงกุญแจนะครับผมแนะนำนะครับผมคนที่ขับบิ๊กไบค์นะครับถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใส่พวงกุญแจก็ได้นะครับโอ้โห ตัวแผงคอบนนี่โหถ้าเป็นพวก Z300 นี่บางคนเขาใส่กุญแจพวงกุญแจมาโอ้โหลายหมดเลยนะครับผมลายหมดเลยโอเคเรามาดูระบบไฟนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้นี่วิ่งมา 29,000 กว่ากิโลแต่สภาพโคตรสวยเลยนะครับผมคันนี้จะเป็นตัว ABS แล้วนะครับคันนี้ผมลืมบอกไปคันนี้เป็นรถปี 18 นะครับผมเป็นรถคศ 17.18 นะครับผมก็เป็นรถ17 กับ 18 ก็โฉมเดียวกันนั่นแหละครับโอเคเรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะ โอ้สตาร์ททีเดียวอยู่เลยนะครับผมเครื่องต้องบอกว่าโคตรดีเลยนะฮะ โห เครื่องแน่นมากนะเครื่องแน่นมากสวยๆเลยนะครับผมพร้อมใช้งานสุดๆนะฮะเอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมใช้งานอย่างเดียวนะครับผมเลขไมล์อาจจะเยอะหน่อยแต่สภาพไปในช็อปคัดมานี่ต้องแบบนี้เลยนะครับผมต้องแบบนี้เลยนะ โอเคดับเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับผมคันนี้ก็จะเป็น Kawasaki Ninja 250SL ปี 2018 KRT นะฮะตัว KRT นะครับ Kawasaki Racing Team ก็คือเป็นตัวพิเศษนะครับผมลายพิเศษนะครับผมโอเค นะครับผมคันนี้จะสดจะผ่อนยังไงได้หมดเลยนะครับโอ้โหผ่อนนี้ออกรถประมาณ 7,000 นะครับผมผ่อน 2,000 กว่าบาทโอ้โหโคตรถูกเลยนะครับมือหนึ่งต้องบอกว่าออกใหม่นี่130,000ต้องมีนะครับ130,000ผ่อนจริงๆเนี่ยมือหนึ่งประมาณ 150,000 160,000นะครับผมมือสองนี่ผ่อนสบายมากนะครับผมดาวก็ไม่แพงด้วยนะครับผมยิ่งสภาพรถอย่างนี้ก็หายากนิดนึงนะครับผมของ Kawasaki Ninja 250 SL ตัวนี้ก็เป็นตัวน้องเล็กสุดในค่ายของ Kawasaki นะครับน้องเล็กสุดเลยนะครับราคาเท่ากับ150เลยนะครับตอนนี้สดนะครับ 55,900 บาทแค่นั้นนะครับอยากได้ราคาไหนมาคุยกันได้ครับผมไปในช็อปคุยได้อยู่แล้วครับผมโอเคใครสนใจยังไงทักมานะครับผมหรือโทรมาได้เลยนะครับผมโอเคคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณครับ